สวัสดีครับพี่น้องครับ เอ่อ มื้อนี้จะไป พาพี่น้องไปส่งลูกหมูนะครับเอ่อบ่แม่นลูกหมูนะครับ เป็นแม่พันธุ์ เอ่อแม่พันธุ์รุ่นนี้ก็ ก็จะว่าพร้อมใช้งานก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า <coughs> เริ่มเป็นสัตว์แล้ว นะครับ จะเป็นแม่พันธุ์สองสายนะครับ แม่พันธุ์สองสาย แล่นลาด เลือดห้าสิบนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็จะไปส่ง <coughs> อยู่บ่บ่ไกลบ้านนะครับ อยู่ประมาณ ประมาณสิบยี่สิบยี่สิบกิโลนะครับ บ้านหนองแสงนะครับ อยู่กับ ในตัวอำเภอบุณฑริกนี่แหละครับ อยู่บ่ไกล ขออภัยนะครับ พี่น้องครับ เอ่ออยู่ที่ผมจะไปส่งจะเป็นบ้านโนนน้อยนะครับบ่แม่นหนองแสงแต่ว่า ก็ไปเส้นทางเดียวกันกับบ้านหนองแสงนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน เลยไปน้อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ฟรีค่าส่งนะครับ พี่น้องบ่ไกลบ้านเฮาเขาจะไป ส่งฟรีนะครับ หมูหนึ่งตัว ครับเส้นทางประมาณระยะทางประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะครับ มีส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเข้าไป เจอกันหน้าคอกเลยครับ พี่น้องครับ ไปกันครับ
ไปคักเนาะ อยู่บ้านไหม
ถึงขอกแล้วนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ สองสาย น้ำหนักก็จะประมาณ แปดสิบ กิโลนะครับ กับหมูคุณเพิ่นก็มีนะครับ พามาชมแม่พันธุ์เพิ่นครับ แม่พันธุ์เพิ่นเป็นแม่พันธุ์สามสายนะครับพี่น้องครับ สังเกตตรง ตรงคิ้วนะครับ คิ้วจะมี มีปานแหน่จักหน่อย แม่พันธุ์เพิ่นมีสองตัวนะครับเนี่ย นี่ครับ สองตัว
ไอ้สาวโตแต่ว่าสมบ่ติดนะเพราะว่าแป๊บเป็นแต่ว่าลดหุ่นขนาดนั้น
โอ้ ครับ แม่น เออ ส่ำนี้ก็ ก็ได้อยู่ แต่ว่าเอาลงจักหน่อย เอาลงอีกจักหน่อย ตัวนี้ท้องบ่ครับ
แม่น
โอ้ ตัวนี้ท้องผสมติดแล้ว
งวดก่อนนั่นจะว่า
สมติดแหละ
ครับ อู้ใหญ่ขนาดนี้ครับ
สองแม่เนาะมันได้เจ้าเอ็ดโต
มีแมลงวันหน่อยหนึ่ง นี่ครับเบิ่งเบิ่งเพศเพิ่นแม่สาวนะครับ
ว่าจังได๋แต่ว่ามันขึ้นบ่โตข่อยว่านี่
ตัวนี้ จิ้มหน่อยๆ บ่บ่มั่นใจนะครับว่าจะขึ้นบ่ เวลามันขึ้น ให้นั่งหลังเบิ่งครับ นั่งนั่งหลังขี่ได้เลยนะ
โอ้
จังจังโทรหาผม
บ่
นิ่ง
แม่นครับ ถ้าถ้าขี่แล้วยังแล่นอยู่อย่าอย่าฟ้าวโทรเด้ เพราะว่ามันสมบ่ได้
สมมุติอะไรก็นิ่งแต่นิ่งเด้
อืม
นิ่ง
ครับ
ก็บ่ติดแต่ว่าตอนนั้นเพิ่นให้เกี่ยวเดือยมาไอ้เอากับเสียคมอยู่อำเภอนะ
ครับ
สิขานไปเอากับช่างจอยเพิ่นให้เกี่ยวเดือยมาบ่ฮู้สมเกี่ยวเดือยบ่ฮู้จังหวะ
แม่นครับ เกี่ยวเดือยมันจะ
บ่ฮู้จังหวะ
มันแหลม มันแหลมบางเทื่อ
แม่น
ดันเข้าไป ดันเข้าไปมันสิมีเลือดออก
บัดนี้ เออของตัวนี้กำลังหาเลี้ยงแต่ว่าเขาบ่
เลือดออกแล้วมันบ่ติด
นั่นล่ะ
เคยเฮ็ดเนาะ
ครับ
ไปเฮ็ดแต่ตุ่มนะตุ่มไป
พาไปเบิ่งหมูขุนนะครับ สุกรขุนนะครับฝั่งนี้
เดี๋ยวได้ขอกินนะคะ
แม่นโอกาสคุ้มบ่ปานใดเลยขอให้หัวอาหารแหน่บ่ได้
มันบ่กินหัวอาหารสองสามมื้อนี่ล่ะ มันโล
นี่ครับ หมูขุนเพิ่นกำลังสวยนะครับ รุ่นนี้ก็ประมาณห้าถึงหกสิบกิโลนะครับ
อันแบบว่ากำลังหัวอาหารเบอร์สองหลอบสองนะคะ
โอ้
เบอร์สองหลอบสองแล้วหาสอบก็เบิด
ก้นงามดีขนาดเนาะ มีอยู่ คอกนี้มีอยู่สอง สี่ หก มีเจ็ดตัวนะครับ
ที่แรกมันแปดของละแปดบัดนี้มันกัดกันก็เลยแยกตัวหนึ่งเห็นบ่
อีกฝั่งหนึ่งนะครับ พามาชมสวยๆเลยครับ
นี่ตัวนี้นี่
หมูสวยๆงาม สอง สี่ หก
อันนี้ก็
แปด
เด้อเด้อหัวเด้อ
แปดตัวนะครับตัวนี้
เออแปด
ครับ
หากแม่ตัวออกแม่มันยาวหักแต่ว่ามันบ่ขึ้นข่อยสิได้สิได้นี่ลูกมันตัวนี้
โอ้ นี่ นี่เป็นลูกมันบ่ครับ
เออลูกต้องเอาออกแต่ว่ามันบ่ขึ้น
น่าสิเอา น่าสิเอายามาฉีดลองเบิ่งก่อนเนาะ
บ่ฮู้นะก็บ่ได้ปรึกษา
น่า น่าสิปรึกษาหมอก่อนนะครับ
บ่ได้ปรึกษาบ่ฮู้ไผเว้ย
<laughs> บ่บางเทื่อเราฉีดยาแล้วถ้าสมบ่ติดเราก็
บ่
ก็ค่อยขายนะครับ
อืม
ยาเลี้ยงสัตว์อยู่นำหมอเยี่ยมอยู่เดชนะครับ
บ่อันตัวนี้นั่นเพิ่นมีแต่ว่าผู้เพิ่นขายเสียหนอนน่ะมีแต่ว่าให้สีได้ดีสาม
เอ ดี สาม บางเทื่อเบื้องต้นมันมันช่วยได้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าถ้ามันบ่เป็นสัดหลายเดือนน่ะมันมันก็เอาเอาบ่อยู่แล้วครับช่วยบ่ได้
แม่นสีสี่หาเทื่อก็คือเก่า
แต่ว่าผมแนะนำให้ตอนหย่านมนั่นตอนหย่านมก่อนสิหย่านมมื้อแรกให้ฉีดไอ้ให้ฉีดยาถ่ายพยาธิ
บ่
ถ่ายพยาธิมื้อ
ก่อนสิยานมมื้อแรก
เข็มหนึ่ง แม่นครับ แล้วก็ฉีด เอ ดี สาม อี ห้าซีซี
อืม
ก่อนหย่านมมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนะครับ หรือว่าหย่านมมื้อหนึ่งฉีดเลยก็ได้
อืมเฮ้ยยานมมื้อหนึงสีนะเขาบอกว่าออกนมจังสีก็เลยเขาคงบ่ทันเคยเลี้ยงเนาะกำลังเข้าปีที่สอง
แต่ บ่ครับฉีดเลยถ้าถ้ามื้ออื่นมื้ออื่นสิหย่านมนี่เรามื้อแลงตอนแลงเราฉีดเลยครับ
อืม
อันว่าสิยานมนี่ก็อาทิตย์หนึงยังฉีด เอ ดี สามนะ
ตัวนี้สีพร้อมกันเลย
บ่ครับฉีดฉีดพร้อมกันเลย
เออ
ก่อนสิยานมมื้อหนึง
รอบเดียว บางเทื่อมันถ้าเราไปฉีดอาทิตย์หนึ่งนั่นหมูนี่ปกตินั่นบ่เกินเจ็ดมื้อครับมันขึ้น
อืม
ยานม
แม่นหมูนี่ขึ้นไว้แต่ว่ามันเป็นคือว่ามันเป็น
สิแม่น สิแม่นคือของเนาะอ่ะ
ที่เห็นของผมนั่นมื้อนั้นนั่นกำลังขึ้นติครับร้อง
สัตว์เลี้ยง
อืม
โกกๆอยู่
อืม
แม่น
ยานมมื้อที่สาม
แต่ว่าคือว่ามันขึ้นแล้วมันปีปีเพิ่นบ่แดงนะ
ได้บอกสาร
แม่น
บอกสารบ่ได้ฉีดยาจักเทื่อใด
เพิ่นเลี้ยงงัวนำนะครับพี่น้องครับวัว
กำลังมามันบ่ทันใหญ่
ฟังงัว
ก็มี
น้ำ
น้ำเชื่อของ
สร้างจ้อยบ่ครับ
ทางจอยเบิด
อ๋อ
งวดแรกของเสียคมเบิด
บ่ถ้าถ้าน้ำเชื้อพ่อพ่อสิผสมเองผมก็ส่งให้อยู่ครับ ผมมาส่งให้ฮอดบ้าน ผมคิดนำไอ้ชุดละห้าร้อยผมมาส่ง
มันเป็นหมูสามสายบ่หัวปอมันคือเป็นนี่นี่
แม่นแม่มันเป็นสามสาย
เป็นสามสายลูกมัน
ลูกมันสิเป็นลักษณะนี้ล่ะ
มันอ้วนบ่มันคือบ่ยากแม่นอยู่
ถึงเขาแดงเบิด
เออมันมันสิบ่มันสิประมาณนี้ถ้าถ้าแม่สามสาย
โอ้บานี่มันคือบ่ยากเฮาเบิ่งมันเป็นกระป๋องอยู่
มันมันสิประมาณนี้ เลือดดูรอกมันสูงนะมันก็ประมาณนี้แหละ
บ่ยากคือหมูแม่ค่ะ
ครับ ตัวนี้
ยังให้บอกว่าเลี้ยงเจ้าอุ้ยเนี่ยตัวนักเรียนไม่ลูกโอ้ยข่อยว่า
จะพาเบิ่งงัวนะครับ ตัวนี้เป็นบราห์มันบ่พ่อ
บ่มันเรียกโทษถือกระตัวมานี่นี่ล่ะ
เอาจังว่า อันเจ้าของอันผู้คุณหมอบักวีดเนี่ยมันจนบ่าข่อยคันข่อยไปขายบ่รู้แสนสองแสนสามมันว่ะ
คืองามแท้ปอ
ตัวนี้เป็นเป็นเลือดร้อยบ่พ่อ
เงินลอย
เลือดลอย
โอ้นี่บราห์มันเลือดร้อยเพิ่นว่าครับ
อืม
มึงติละเขาอิหยังคือหน่อยแท้
มันบ่มีเขามันหัวรุ่นธรรมศาสตร์
มันเขา บ่ได้บ่ได้เฮ็ดเขา
บาดนี้เขาว่าคันหัวรุ่นธรรมศาสตร์น่ะมันสิได้ราคากว่ามีเขา
แต่บราบราห์มัน
ไปดูมันของแม่
มันมันปกติมันเขาเขามันสิสั้นบ่ครับ
มันมันแล้วแต่
ก็บ่รู้คือกัน นี่แหละ
บ้ามันนี่คือแบบว่าแข้งขามันใหญ่พันพัน
อืม
ตัวนี้นี่ก็มัน
แต่ว่าอัน
นี่ก็มัน
บราซิลน่ะมันมันจะโครงสร้างใหญ่เนาะครับเนาะ จั่งว่าเขาเพาะเอาเอามาเฮ็ด
เวลา แดเลี้ยงหมูได้สองหวดข่อยก็เอาจังซี่ล่ะ
เดี๋ยวต้องขอจะเอาถือรถตัวมานี่ เดี๋ยวถือรถตัวมา
ของเขามีลูกชายเนาะประทาเขาอยากได้มีอาจจะว่าพ่อมีแนวแนมเห็น
<laughs>
แล้วง่วงแม่นี่นั่นหู
สองเถอะผมต้องข่อย
หูยังวะ
โอ้ยอยู่ผมมันบ่มีหยังเดะมีแต่หมูหั้นเดะผม
มีแต่
มีสองคน
นี่แต่กูเถอะ
แมน แมนผู้เรื่องนั้น
อย่าปากนี่นี่นั่นนั่น
ไปครับพี่น้องครับ
อูดอูดสิกัดนั่น
ส่งเพิ่นแล้วเราก็กลับบ้านนะครับ ตอนสอนหมูเพิ่นเนี่ยครับอ้วนดีขนาดนั้น
เอาเมื่อนำบ่แล้วเด้อ
ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับ
อูด
ฝาก
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
ติดตามนะครับพี่น้องครับ ปรวรรต ชาแนล สวัสดีครับ
อุ้ย อ้วนตึกลึกติ๊กลิกอยู่นั่นเห็นบ่ลูกเคยเห็นบ่สีนี่เห็นบ่